นิยายเรื่อง ริวจินริวเซ สาปสวรรค์ ราชันมังกร โดย Swordman แห่ง Iris ตอนที่ 5 สัญญาจากใคร หอคอยสูงสร้างจากอิฐสีขาวสะอาด ตั้งตระหง่านรับแสงศศิธรที่ทอลงมาอย่างเบาบางในค่ำคืนนี้ เบื้องล่างของหอคอยนั้นมีวิหารสีขาวที่ตั้งรายล้อมเพื่อปกป้องหอคอยไว้ราวกับเป็นสมบัติล้ำค่า ที่นี่คือวิหารของจอมเวทคาโอ จอมเวทผู้มีชื่อเสียงที่สุดแห่งราชสำนักคินไดนั่นเอง จิ้งหรีดยังคงส่งเสียงเซ็งแซ่ทำลายความเงียบสงัด หากแต่ยังดูวังเวงวิเวกพิกล ม้าหลายสิบตัวค่อยๆเดินเหยาะย่าง กระนั้นก็ทำเอาฝุ่นฟุ้งกระจายตลบอยู่ดี เด็กหญิงต้อนฝูงม้าเข้าคอกที่อยู่ไม่ห่างจากตัววิหารเท่าไหร่นัก เธอค่อยๆปิดประตูคอกม้าทันทีที่ม้าตัวสุดท้ายเดินเข้าด้านในเรียบร้อย ก่อนจะใช้มือปาดเหงื่อที่ไหลอาบใบหน้าของเธอด้วยความเหน็ดเหนื่อย ทำไมวันนี้เจ้าถึงกลับดึกล่ะ มิโดริ เสียงทุ้มนุ่มฟังดูอบอุ่นเอ่ยถามเด็กหญิง ซึ่งรีบหันขวับไปมองบุคคลที่บัดนี้ยืนอยู่ไม่ห่างจากตัวเธอเท่าไหร่ ชายชราผู้มีผมสีขาวเงาวับยาวจรดถึงกลางหลัง อีกทั้งยังมัดผมไว้ด้วยปลอกสีทองอันเล็กๆที่ประดับอัญมณีล้ำค่าสวยงาม คิ้วสีขาวรับกับในตาสีดำที่ดูดุดันนั้นอ่อนโยนกว่าเดิม สวมชุดคลุมยาวสีขาว ตัดขอบด้วยดิ้นทอง บ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์ที่มี อีกทั้งคทาสีขาวด้ามยาวในมือนั้นยิ่งทำให้มั่นใจได้ว่าผู้นี้คือ จอมเวทคาโอ พอดีค่ะ มิโดริได้แต่ก้มหน้าก้มตา พูดอะไรไม่ออก เพราะเกรงว่าจะโดนจอมเวทคาโอดุ เรื่องที่เธอทะเลถลายจนดึกดื่น ในขณะที่ผู้วิเศษเฒ่ามองดูเด็กหญิงตรงหน้า แล้วแย้มยิ้มนิดหน่อย ด้วยความเอ็นดู เอาเถอะ กลับมาถึงที่วิหารอย่างปลอดภัยก็พอแล้ว เจ้าไปอาบน้ำอาบท่า ชำระล้างเหงื่อไคล แล้วรีบเข้านอนเสียเถอะ เด็กหญิงมองหน้าชายชรา พลางยิ้มตอบ ก่อนจะย่อตัวทำความเคารพ แล้วตั้งท่าจะเดินเลี่ยงไป ช้าก่อน ถ้อยคำที่ลังเรียกเธอไว้นั้น ส่งผลให้มิโดริที่กำลังจะเดินตัวปลิวออกจากตรงนั้น ถึงกับหยุดชะงัก แล้วหันกลับมามองอีกฝ่าย ต่อจากนี้เจ้าไม่ต้องพาฝูงม้าไปกินหญ้าแล้วนะ ข้าจะให้คนอื่นพาไปแทน ค่ะ เธอตอบทั้งที่รู้สึกงุนงงอยู่บ้าง แล้วก็ขอตัวออกไปอีกครั้ง ดวงตาซึ่งแฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน มองตามร่างเล็กๆของมิโดริจนหายลับ พร้อมถอนหายใจออกมาเบาๆ เพื่อคลายความกังวล ฮ่า ยังไม่ถึงเวลาอันสมควรที่เจ้าจะเข้าไปผูกพันกับพวกเทพจุติเหล่านั้น แต่อีกไม่นานหรอก เฮ้ย จินโนะ ไม่มาเล่นด้วยกันหรอ เสียงเด็กชายวัยเดียวกัน ตะโกนถามเด็กชายผมสีขาว ที่นั่งอยู่บนศาลาไม้ ริมลำธาร อย่างประหลาดใจ เพราะเห็นว่าวันนี้จินโนะไม่มาเล่นกับพวกเขาเฉกเช่นทุกๆวัน พวกเจ้าเล่นกันไปเถอะ ข้ามือเจ็บน่ะ จินโนะเอ่ยบอกเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่ตรงลานหญ้า พลางก้มลงมองฝ่ามือขวาของตนเองที่ถูกผ้าสีขาวพันเอาไว้ เจ็บเหรอจินโนะ ชินเทกิถาม พลางนั่งลงข้างเด็กชาย เขาพยักหน้าตอบ เจ็บนิดหน่อยน่ะ เป็นเพราะเจ้าเซคาอิคนเดียว มันน่าเจ็บใจนะ ท่าทางโกรธของเด็กหญิง ดูน่ารักน่าชัง จนคนเจ็บอดยิ้มอย่างขำขันไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง เขาพูด พลางใช้มือซ้าย จับมือขวาที่มีผ้าพันแผล เซคาอิ บาดแผลนี้เจ้าตั้งใจสินะ แต่ข้าไม่ถือโทษโกรธเจ้าหรอก ก็เจ้าเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่เวลากลางวันออกจะสวยงาม ได้เห็นสีสันของธรรมชาติมากมาย แต่เจ้ากลับเห็นเพียงเฉพาะช่วงเวลากลางคืนอันเงียบสงัด วังเวง ถ้าความเจ็บปวดอันน้อยนิดนี้แลกกับความแค้นเคืองของเจ้าได้บ้าง ข้าก็ยอม จินโนะ วันนี้ไปดูฝูงม้ากันอีกไหม ชินเทกิ เอ่ยชวน ทำเอาเด็กชายนิ่งไปชั่วครู่ เอาสิ เย้ เจ้าน่ารักที่สุดเลย เด็กหญิงยิ้มแย้มที่อีกฝ่ายใจดีกับเธอเสมอต้นเสมอปลาย โดยหารู้ไม่ว่าสาเหตุที่เด็กชายตอบรับนั้น เพราะคิดถึงเด็กผู้หญิงผู้คุมฝูงม้า มีนัยน์ตาสีเขียว และผมดำยาวสลวย มิโดริ ยามเย็น ณ ทุ่งหญ้ากว้าง ท้ายหมู่บ้านโมคุไซ สายลมยังคงพัดพา ทำให้ยอดหญ้าพลิ้วไหว จินโนะกับชินเทกิทอดสายตามองทุ่งหญ้ากว้างเบื้องหน้าไปทั่วทุกสารทิศ เพื่อมองหาฝูงม้ากับเด็กหญิงผู้คุม ทว่ากลับไม่พบแม้แต่เงาของคนหรือสัตว์ ทำไมวันนี้มิโดริไม่พาฝูงม้ามากินหญ้าเนี่ย ปกติน่าจะมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้วนะ ชินเทกิบ่นอย่างอดไม่ได้ อีกทั้งยังชะเง้อคอมองหาต่อไป เอาเถอะ วันนี้นางอาจมีธุระก็ได้ เรารีบกลับกันเถอะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ของเจ้าจะว่าเอาได้นะ เมื่อวานเราก็กลับกันเสียดึก จินโนะเอ่ยบอกเด็กหญิงซึ่งชักสีหน้าไม่พอใจ กระนั้นก็พยักหน้าตกลงแต่โดยดี เธอไม่ได้กลัวโดนพ่อแม่ต่อว่า แต่เกรงว่าหากเย็นกว่านี้เซคาอิจะโผล่มาอีก ทั้งคู่ต่างคิดว่าวันพรุ่งนี้มิโดริคงพาฝูงม้ามากินหญ้าที่ท้ายหมู่บ้านเหมือนเดิม ทว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทั้งจินโนะกับชินเทกิก็ไม่ได้พานพบมิโดริอีกเลย เวลาผ่านพ้นไปนานนับหลายเดือน อากาศวันนี้ดีกว่าทุกๆวัน แสงแดดที่ทอลงมาไม่ร้อนแรงมากนัก มีลมพัดโชยมาเรื่อยๆ ทำให้สบายตัว อีกทั้งยังมีเสียงหัวเราะครื้นเครงของเหล่าผู้หญิงในหมู่บ้านที่กำลังแข่งกันนวดแป้งเพื่อเตรียมทำขนมปังในวันเทศกาลประจำปีของหมู่บ้านโมคุไซ ซึ่งกำลังจะถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หญิงสาวในหมู่บ้านที่มีอายุตั้งแต่ 17 ปีขึ้นไป จะต้องนวดแป้งทำขนมปังเพื่อหาคู่ครอง ชายที่หมายปองหญิงสาวคนใดจะต้องเดินไปรับขนมปังจากหล่อนมารับประทาน ก่อนจะชวนไปเต้นรำรอบกองไฟ เพื่อให้คนในหมู่บ้านเป็นสักขีพยานนั่นเอง ชินเทกิกำลังยืนมองหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งกำลังนวดแป้งอยู่ตรงหน้าบ้านด้วยความสนอกสนใจ แป้งสีนวลถูกนวดอย่างเบามือ ช้าๆ เป็นจังหวะ ตอนนั้นเองหล่อนก็เงยหน้าขึ้นมามองเด็กหญิงที่จ้องมองอยู่ ว่าอย่างไร ชินเทกิ เจ้าสนใจเหรอ ใช่ ข้าอยากลองทำด้วยจัง ให้ข้าลองทำหน่อยได้ไหม เธอพูดพลางส่งสายตาวิงวอน ทำให้หญิงสาวหัวเราะเบาๆอย่างเอ็นดู ข้าให้เจ้าทำไม่ได้หรอก ทำไมล่ะ เธอถามด้วยความสงสัยและเสียดาย การทำขนมปังในครั้งนี้ เราต้องใส่ความรักและความตั้งใจที่เราจะมอบให้คู่ครองในอนาคตของเรานะสิ เจ้าเองก็เหมือนกัน ถ้าถึงตอนนั้นข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องทุ่มเทในการทำขนมปังเช่นเดียวกันแน่ๆ หล่อนอธิบายให้เด็กหญิงตัวน้อยฟัง รอยยิ้มปรากฏบนมุมปากของชินเทกิเมื่อเข้าใจเหตุผลทั้งหมด ความรักและความตั้งใจที่จะมอบให้คู่ครองอย่างนั้นหรอ เธอครุ่นคิดก่อนหันไปมองจินโนะที่กำลังนั่งเล่นตรงศาลาไม้ริมลำธาร จินโนะ เจ้าของชื่อหันมองตามเสียงเรียกก่อนพบชินเทกิที่ตรงเข้ามานั่งข้างๆในศาลาไม้อย่างแปลกใจ อะไรหรอ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่น่ะ เด็กหญิงถามอย่างสงสัย เพราะเห็นเขานั่งเล่นนั่นเล่นนี่อยู่ตามลำพัง ไม่มีอะไร ข้าก็แค่โยนลูกหินบ้าง มองชาวบ้านที่ช่วยกันจัดงานบ้างน่ะ เขาตอบตามตรง เบื้องหน้านั้นคือลานหญ้าที่ปกติแล้วเด็กๆมักชอบมาเล่นกัน แต่บัดนี้ถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานเทศกาลเช่นทุกปี ชาวบ้านช่วยกันเตรียมฟืนขนาดใหญ่หลายท่อนมากองสุมทับกันเพื่อใช้ก่อกองไฟ อีกทั้งยังมีการตกแต่งสถานที่ด้วยดอกไม้ป่านานาชนิดจนสวยงามราวสวงสวรรค์บนดิน ส่วนอาหารและเครื่องดื่มนั้นมีเยอะจนกินกันแทบไม่หมดเลยทีเดียว จินโนะ ชินเทกิเรียกเด็กชายที่กำลังเหม่อลอยราวกับปล่อยให้อารมณ์ปลิวไปตามสายลมที่พัดแรง จินโนะสะดุ้งเล็กน้อยแล้วหันไปมองเด็กหญิงอีกครั้ง มีอะไรหรอ เด็กชายถามอย่างสงสัย เด็กหญิงละล้าละลังที่จะเอ่ย คือถ้าข้าทำขนมปังให้เจ้าตอนอายุครบ17 ปี เจ้าจะกินของข้าได้ไหม ดวงหน้าหวานก้มลงมองพื้นแทนมองหน้าจินโนะ จะไม่ให้เธอเขินอายได้อย่างไร ในเมื่อถ้อยคำถามนี้คือการสารภาพทางอ้อมว่าเธอแอบชอบเขา เด็กชายเองก็ก้มหน้านิ่งไปชั่วอึดใจ ได้สิ ข้าจะรับขนมปังจากเจ้ามากินเอง จริงเหรอ สัญญานะ ชินเทกิร้องถามเด็กชายข้างกายที่ยังคงก้มหน้าก้มตาอยู่ เขาพยักหน้าช้าๆแทนคำตอบ ทำเอาเธอดีใจเป็นอย่างมาก ยิ้มจนแก้มแทบปริ ก่อนจะรีบวิ่งออกไปจากศาลาไม้ด้วยความเขินอาย จนผมสีน้ำตาลยาวสลวยพลิ้วไหวไปตามแรงลม น่าเสียดายนักที่เธอไม่ทันสังเกตเห็นรอยยิ้มของเด็กชาย ซึ่งปรากฏตรงบริเวณมุมปากอย่างเย้ยหยัน บัดนี้ในตาสีเงินส่องประกายวาววับ ขณะที่ดวงตะวันกำลังลาลับขอบฟ้าพอดิบพอดี สำหรับตอนที่ 5 ก็จบลงแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจกันบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.